สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่นะครับ เป็นรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะครับ รถขนาด สี่สิบเจ็ด แรง คันนี้ก็ตัวยอดนิยมนะครับ สภาพภายนอกก็เดิมๆนะครับ พวงมาลัยก็ยังแน่นดี คันเกียร์ก็ยังโอเคครับ แน่นดี คือรถมันก็ สิบ ปีแล้วนะครับ คันนี้ปี ห้าหก สีตัวเดิมนะครับ คานหน้ามีเปลี่ยนซีลนะครับ อ่า ลูกหมากคันส่งหน้าเปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็ไอ้พวกตุ๊กตาคันหน้าอะไรพวกเนี้ย ทำบูทให้ใหม่แล้วนะครับ ทั้งตัวหน้าทั้งตัวหลังเลยนะครับ ไอ้พวก เอ่อ เฟืองดอกจอก เพลาตั้งอะไรพวกเนี้ยก็ดูให้นะครับ ตัวไหนที่ว่ามันมีการสึกหรอมาก สุ่มเสี่ยงที่จะ เอ่อ เลาะชุดหน้าไม่ทำงานอะไรเงี้ย ก็เปลี่ยนให้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าเปลี่ยนให้ทุกตัว เบาะหุ้มใหม่นะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวามีเก็บสีนะครับ ชุดคันเกียร์อะไรต่างๆ ก็อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ ก็มีการปรับสภาพภายนอกนะครับ เพื่อความเรียบร้อยนะครับ ยางก็ยังโอเคนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง ด้านท้ายนะครับ แขนยก อ่า ด้านซ้าย อันนี้เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนเป็นก้ามปูนะครับ อ่า พวกแขนยกอะไรต่างๆนะครับ แขนลากเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ โซ่ข้างเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ ด้านท้ายก็จะมีเปลี่ยนซีลอะไรพวกนี้ก็คือตามอายุการใช้งานนะครับ ไม่แปลก ชุด control ไฮดรอลิกนะครับ ไม่มีดัดแปลงอะไรนะครับ ท่อนคลัตช์มีตัดนะครับ ตามอายุการใช้งานเลยนะครับ คานไม้ดันมีเก็บสีแป๊บไฮดรอลิกไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ เครื่องก็ยังเป็นเครื่องเดิมนะครับ มาร์คโรงงานยังอยู่นะครับ คานหน้าด้านนี้ก็มีเปลี่ยนซีลเป็นลูกหมากนะครับ ลูกปงลูกปืนอะไรพวกนี้นะครับ ก็จัดการเปลี่ยนนะครับ ตามอายุ เดี๋ยวลองดูเครื่องยนต์นะครับ น้ำปกตินะครับ น้ำไม่ดัน ไม่มีฟองนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับ ก็ถือว่าเครื่องปกติดีนะครับ พวกหัวฉีดอะไรต่างๆ ก็ไม่มีการขันหรือว่าแกะอะไรนะครับ เครื่องก็ยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ ยังยังไม่ได้ทำเครื่องรถก็ สิบปีแล้วนะครับ อยู่มารอดมาได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังนะครับ ปกตินะครับ น้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวาปกติไม่หนักนะครับ ระบบเกียร์ shuttle แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลัง ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ ท้ายเวลาวิ่ง เกียร์สี่ high นะครับ เกียร์สี่ high เท่าที่ลองก็วิ่งเร็วๆก็จะมีเสียงบ้างนะครับ พอได้ยินบ้างนะครับ ก็น่าจะเป็นตามปกติของเขานะครับ ตามอายุเขาแหละ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ พวกเกียร์เกียร์อื่นก็ปกตินะครับ ไม่ได้มีอะไร แต่คันนี้จะมีไอตัวเบ้ารองคันส่ง ลูกหมากหน้านะครับที่ว่าเบ้ามันจะหลวมหน่อยแต่ตรงนี้เดี๋ยวทำให้ใหม่นะครับ คันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ มีใบหน้านะครับแล้วก็ผานพรวนนะครับ CMT นะครับ เปิดราคาไปที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปีห้าหกนะครับ รถไล่ปีห้าหก ราคานี้ก็ สามร้อยกิโลเมตรส่งให้ฟรีนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็โทรคุยกันได้เลยนะครับเพิ่มเติมอาจจะนิดหน่อยนะครับไม่มาก เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับแล้วก็กรองใหม่ทั้งหมดนะครับน้ำมันไฮดรอลิกผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับเติมให้เช็คระดับให้นะครับสนใจเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณครับ